สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันศุกร์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะคะมีความน่าสนใจของข่าวอยู่ 3 ข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ไป ครับเรียนท่าน
โดยเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ชุมชนวัดเชิงท่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในชุมชนวัดเชิงท่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งประกอบด้วยนางทองพูนอิ่มใจเจ้าของบ้านเลขที่ 77 ได้รับความเสียหายทั้งหลังนางจริยาทองตันเจ้าของบ้านเลขที่ 70 นางบุภาเพชรประสงค์เจ้าของบ้านเลขที่ 80 นางสาวอุดมรัตน์สิงห์ทองเจ้าของบ้านเลขที่ 28 และนางสมจิตดัดสกุลเจ้าของบ้านเลขที่ 78 ทั้ง 4 หลังได้รับความเสียหายบางส่วนรวมทั้งสิ้น 5 หลังคาเรือนมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 32 รายไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยเมื่อวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 เวลา 12:20 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนชุมชนวัดเชิงท่าเทศบาลเมืองลพบุรีตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรได้รับผลกระทบกับผู้ที่อยู่อาศัยซึ่งขณะนี้ผู้ประสบภัยได้อาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นในโอกาสนี้ หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรีมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์สโมสรโรตารี่พระรามเมศวรลพบุรีและตลอดจนกระทั่งภาคเอกชนพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยอีกด้วย
ไป ครับเรียนท่าน สมาชิกจิตอาสา พี่น้องประชาชนที่อยู่ณบริเวณนี้ทุกท่านนะครับเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะโดยเสด็จ ตามพระองค์ท่านนะครับ เรามี พี่น้อง มุสลิม
23 มกราคม พ.ศ. 2506
ก็เป็นเหมือน
ครับ
กล้องนะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
2 3 4 5 6 7 ค้างก่อนนะครับ
งานของคปภนะครับก็จะมอบ ลำดับต่อไป สโมสร บังกล้องหมดเลย
เรียบร้อยครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ
ครับหน่วยงานต่อไปครับอำเภอเมือง
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อที่ข่าวของจังหวัดลพบุรีค่ะจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567
กิจนะครับ ก็ได้รับ นมัสการท่านพระครู นะครับ ก็
โดยเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 ที่อบต.ชอนน้อย อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคม นายกำพลเทพกฤษ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนน้อย พระครูภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม กิ่งกาชาดอำเภอพัฒนานิคม ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบรอบ 6 รอบ 72 พรรษา ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 73 กลุ่มเป้าหมาย โดยได้มีการมอบถุงยังชีพ มอบข้าวสารอาหารแก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ลำบากยากไร้ 73 คน ทั่วทั้งอำเภอพัฒนานิคม และในโอกาสเดียวกันนี้เมื่อช่วงเช้านายรัฐพล ธุรพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคมยังได้ร่วม Morning Brief ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของอบต.ชอนน้อย ผู้นำท้องถิ่นที่ได้นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทักเมืองในช่วงก่อนงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 โดยได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี และกล่าวคำปฏิญาณตน ก่อนที่จะมีพิธีมอบถุงยังชีพให้กับผู้นำชุมชนนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงทั้ง 73 คนทั่วทั้งอำเภอพัฒนานิคม
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เราคนไทย
เราคนไทย
ต้องปฏิบัติตน
ต้องปฏิบัติตน
อยู่ในกรอบของกฎหมาย
อยู่ในกรอบของกฎหมาย
และยึดหลักความสงบ
และยึดหลักความสงบ
ความสันติ
ความสันติ
และรู้รักสามัคคี
และรู้รักสามัคคี
เราคนไทย
เราคนไทย
ต้องปกป้องชาติ
ต้องปกป้องชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ด้วยชีวิต
ด้วยชีวิต
และยังมีกิจกรรมเทิดพระเกียรติ 72 พรรษาเฉลิมพระเกียรตินั้น ภายใต้ของการนำของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกคนมีภาระหน้าที่นะสอที่สามก็คือการมีส่วนร่วมอันนี้สำคัญมากนะทุกภาคส่วนเราต้องช่วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้นสุดท้ายก็คือดังที่อาตมาบอกว่า เรือไปก็ไปแต่ว่าท่านั้นจะต้องอยู่ให้มีความมั่นคงทำอย่างไรให้ชุมชนเรามั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนถ้าหากว่าเรามีความมั่นคงให้ความมั่งคั่งและความยั่งยืนมันก็จะตามมาตราบใด
แล้วก็วัด
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาที่ข่าวของจังหวัดลพบุรีค่ะแถลงข่าวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และสืบสาน วัฒนธรรมไทย
ตั้งแต่ปี 2522 เลยนะครับ
ที่พระนารายณ์ราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 พร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนางสายใจเลิศวิริยะประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดร่วมแถลงข่าว ทั้งนี้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชาวลพบุรีพร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาผู้ทรงวางรากฐานและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เมืองละโว หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันและเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี สำหรับในปี 2567 กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชินิเวศและโบราณสถานใกล้เคียง โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายได้แก่ การจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเสวนาทางวิชาการซอฟต์พาวเวอร์สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การรำบวงสรวง การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการณสถานที่จริง กิจกรรมบ้านไทยวิถีไทย กิจกรรมที่บ้านหลวงรับราชทูต กิจกรรมชุมนุมเพลงลพบุรี การประชันกลอนสดที่โบราณสถานวัดปืน กิจกรรมการแต่งไทยไหว้พระเสริมบารมีณวัดพระศรีมหาธาตุ กิจกรรมแต่งไทยจดทะเบียนสมรส การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ตลาดย้อนยุค ตลาดมอญเมืองละโว การแสดงละครลิง การแสดงหมากรุกคน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีกลาง และการประกวดหนุ่มสาวชาวละโว โดยมีกำหนดงานเปิดพิธีในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานในเวลา 18 นาฬิกา ณ เวทีกลางพระนารายณ์ราชินิเวศ โดยจะมีขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ซึ่งแสดงถึงขนบธรรมเนียมในราชสำนัก สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้ร่วมขบวนกว่า 1,000 คน และตลอดช่วงของการจัดงานจะมีประดับไฟและตกแต่งสวนดอกไม้ ตามโบราณสถานต่างๆอย่างสวยงามอาทิ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ สวนนารายณ์นฤมิต เขตพระราชฐานชั้นในพระนารายณ์ราชินิเวศ สวนราชานุสรณ์ โบราณสถานปรางแขก พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วงเวียนเทพสตรี เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมและแต่งชุดไทย นุ่งโจงห่มสบาย มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในระหว่างนี้ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นช่วงเวลาที่ชาวลพบุรีแต่งกายชุด นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมือง เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศและเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วย
ตั้งแต่ปี 2522 เลยนะครับ ซึ่งมีครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2520 สถานของจังหวัดลพบุรีเนี่ย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของบ้านถาทวีสินเนี่ยได้ตอบรับเชิญ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมาที่จังหวัดลพบุรีของพวกเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในวันที่ 9 เนี่ย ทุกอย่างเนี่ย จะเพ่งมาที่จังหวัดลพบุรีของเรานะอันนี้ผมกันตั้งแต่เริ่มก่อนจะถึงวันงานนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ งานเชิงนิทรรศการและเชิญชวนคนนะประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดเรานะครับก็ได้แก่ วันที่ 10 เนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคล
และอีกส่วนหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เป็นกิจกรรมไฮไลท์ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะที่พี่น้องประชาชน
ก็ต้องขอดึงจากภาค กิจกรรมต่างๆเนี่ยออกมาการจัดงานที่เรากำหนดไว้ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ไม่
รุ่งเรืองมากในเรื่องของการค้าขายกับต่างประเทศ เปรียบเสมือนเป็นนักรบคู่ใจ ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ให้เป็นขนมหวาน และที่สำคัญจนตำรับเป็นที่เผยแพร่ทั่วไปตกทอดสู่อนุชนรุ่นหลังถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เข้าสู่สังคมไทยด้วยเหตุนี้ท้าวทองกีบม้าจึงได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งขนมไทย ราชกัลยาณี เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เป็นพระคณิษฐาร่วมพระชนนีในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อ ประเทศ ตลอดการครองราชสมบัติ 32 ปี กรุงศรีอยุธยา จึงเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยจากการค้า ละโวหรือลพบุรีให้งดงาม จนเรียกได้ว่าเป็นเมืองโบราณที่ยังมีลมหายใจ จวบจนปัจจุบัน คือกลุ่มนักแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการจากเทศบาลเมืองเขาสามยอดกับชุดการแสดงคิงนารายณ์
นะคะให้การแสดงในชุดนี้นะคะเป็นไปด้วยความสวยมองแวบแรกนี่นึกว่าเป็นดารานะคะ
นะครับ
ทุกคนทุกท่าน
แล้วก็สามารถปั้นก้อนได้ ค่ะ แล้วก็นำเส้นหมี่ซั่วนะคะนำไปชุบน้ำเราหรือจะใช้ใบเตยก็ได้ ค่ะ ยำเลยค่ะ ชิมค่ะ
ด้วยนายกเหล่ากาชาดนะครับคุณ
ทองไส้กุ้งนะคะ ก็คือ
สุวจีศรีปัญโย
ในไส้นั้นจะเป็นเนื้อกุ้งนะคะ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีเดินทางมาถึงนะครับ
นำมาผสมกับ ผัก สั่งส่งไปรษณีย์
นั่นก็คือ
นั่นก็คือยำปลา
ครับ
ยังบอกว่าให้เขาทำให้ท่าน ราชวงศ์อยู่
ใช่แล้วค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสีที่ได้นะคะ จะเป็นสีที่มีความละมุน
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ